กันต้องโทษฟ้าที่แกล้งนำพาให้มารักกัน
มานี่เลยพี่เจิดเร็วๆมานี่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 
จะดี
ตรงนี้เร็ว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  คุยกับเขาพี่จะได้เชื่อฉันสักที
มีเรื่องอะไรจะคุยเหรอ
เอ่อคือ
พูดไม่ได้วิไลพูดเอง นี่คุณ พี่เจิดอ่ะเขาแอบหลงรักแฟนเก่าของคุณ
หลงรักเนปาทู หวังสูงไปหรือเปล่า
ผมเป็นยาม พทูเป็นสาวโรงงานก็คู่ควรกันดีหวังสูงตรงไหนฮะ
สักวันเนี่ย ลือก็จะรู้เอง ว่าเนปาทูเขาสูงส่งกว่าลือมากแค่ไหน
นางพะทู เอ้ย พะทูน่ะเหรอสูงส่ง อยู่บ้านเช่าเก่าๆ วันๆก็เอาแต่นั่งเย็บผ้า สูงส่งตรงไหนเหรอ
ให้ถึงเวลาแล้วเนี่ย พวกเธอก็จะรู้เอง นี่ยามฉันจะ
รอปภ
เออ รอปอพอ อ้วจะบอกอะไรลือให้นะ อ้วกับเนปทูรักกันมาเป็นปีๆ เขางอนอ้วถึงได้บอกเลิกอ้ว เดี๋ยวอ้วง้อเขาไม่เท่าไหร่เขาก็ใจอ่อนยอมคืนดีกับอ้วแล้ว ลืออย่ามายุ่งเลยดีกว่า
พี่ไม่มีหวังหรอก คุณพีรพลน่ะเขาทั้งหล่อทั้งรวย ยังไงอ่ะพะทูก็ต้องเลือกเขาอยู่แล้ว ตัดใจจากพะทู แล้วมารักฉันเถอะนะ รักฉันคนเดียวนะพี่เจิด นะ ตัดใจเถอะ
<laughs> เป็นยังไงนางอ้อยปลอมตัวเป็นคุณหนูอะ
ขอโทษนะคะคุณป้า กรุณาพูดดีๆหน่อย อันนี้คุณแพทค่ะเรียกนางไม่ได้นะคะ
โอ้ยขอโทษนะคะคุณแพทที่ดิฉันพูดจาไม่เพราะแต่ไหนๆก็เผลอไปแล้วก็เลยขอเผลอตบกระบาลคุณแพทสักทีเถอะเฮ้ยเล่นไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ลามปามจริงๆนะหนังเนี่ย
พูดแรงแค่นี้ต้องตบจริงด้วยเหรอ
นี่ขนาดลองนะเนี่ย ถ้าเอาจริงจะแรงกว่านี้อีกเอาไหมเอาไหม
ไม่เอาบ้าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ย เป็นยังไงคะคุณดาเนียนไหมคะ
เนียนอะไรล่ะจ๊ะ คุณแพทถือจานข้าวมาฉันก็วิ่งแย่งจะไปถือให้ แต่นี่ดีนะ ที่คุณแพทเรียกชื่อจนอ้อยได้สติซะก่อน ไม่งั้นน่ะคนในโรงงานคงรู้หมดว่าใครเป็นคุณแพทตัวปลอมใครเป็นตัวจริง
อืมก็ ก็ก็อ้อยอยากช่วยนี่คะ แต่แต่แต่ถึงอ้อยจะลืมตัวนะคะแต่ว่าสมองอันปราดเปรื่องของอ้อยนะคะก็สั่งการให้อ้อยเนี่ยรีบแก้ตัวได้อย่างทันท่วงทีไม่มีใครจับได้เลยนะคะ สรุปว่าวันนี้อ้อยเป็นคุณแพทได้เลิศมากเลยค่ะใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเธอทำได้ดีมาก
ปลอมเป็นคุณหนูได้เลิศดูซิว่าความเป็นขี้ข้าของแกยังเลิศอยู่หรือเปล่าเย็นนี้คุณแพทจะพาคุณผู้ชายกลับบ้านแล้วนี่รีบไปเตรียมเลยไปช่วยฉันเตรียมกับข้าว
เย่เย่เย่ วันนี้คุณพ่อจะกลับมาบ้านแล้วพี่แพทก็มาด้วย งั้นน้องอายไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่า เวลาคุณพ่อกับพี่แพทกอดจะได้ไม่เหม็น
<laughs> ค่ะ
เอาไปสิเอากระเป๋าไปเก็บแล้วก็ไปทำกับข้าวกับฉันเลยนะรีบเข้าครัวมาเลย